ขอบคุณครับ โอ้โหเฮ้ย นั่งดีๆสิ
โอ้ย
คนมาเยี่ยมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ท่าทางจะหมอใหญ่เลย
รู้ได้ไง
เนี่ยใส่ชุดลาตรีมาเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอมั้ง
ประธานโทษนะคะ
คน
ครับ
อยากจะทราบว่า
ทั่วไป
คนไหนคนป่วยล่ะคะ
นั่นไง
ทำไม่ได้เจ็บแผล
มาถามทำไมวะ
เขาก็ถามไงเฮ้ยแต่ถามจริงๆด้วย
คุณราชันใช่ไหมคะ
ผม
ไม่
ราชันครับ
ต้องไหว้ฉันหรอกค่ะคือว่าฉันตั้งใจ ทำข้าวต้มมาเยี่ยมคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณคือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับจะกินจะทานอะไรเนี่ยคงจะต้อง
อ๋อ
ตามที่คุณหมอสั่งนะครับจะได้หาย
แหม
เฮ้ย
ไวๆสำหรับอาหารจานนี้ผมอาจจะ
เฮ้ย
แต่ว่า
รับไว้ไม่ได้จริงๆ
นี่
ตั้ง
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้ชัน ไอ้ชัน
คุณอุตส่าห์ทำให้
มึงก็รับไว้ก่อนสิ
กินไม่ได้
มึงไม่กินมึงก็ให้กูกินได้ ไอ้คนเฝ้าดีตรงนี้เนี่ย
เออเออ
ร่างกายดีกว่าคนป่วยเยอะ
แหมคุณราชัน
ก็ได้ครับถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมรับไว้ก็ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณ
ฉันน่ะ ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะ
ขอครับครับ
และที่สำคัญเนี่ยตั้งใจจะมาป้อนเองกับมือเลยนะคะ
ฮะ จริงหรือนี่
คุณจะป้อนเองเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะตั้งใจจะมาป้อนเองเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณเป็นผู้หญิงผมก็เป็นผู้ชายแล้วถ้าเกิดว่ามาป้อนข้าวแบบนี้เนี่ย ผมจะเขินๆเหมือนกันถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณหลับตาป้อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะหลับตารับครับ
เออ
เอาละคนป้อนก็หลับตาป้อนคนรับก็หลับตารับเดี๋ยวได้กอกหูกันมั่งเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นฉันป้อนเลยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับคนดู
ได้ครับ
ป้อนเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฉันหลับตาก็ได้ค่ะฉันก็ลืมนึกไป ถ้าอย่างนั้นป้อนเลยนะคะ
หลับตาครับหลับตาก่อน
หลับตาแล้วค่ะ
ใช่ อ่าครับค้างไว้ก่อนนะครับ ครับเอาสิเอาสิ อืมจะดมทำไมเรา
ดมมือมียาพิษ
แหมลูกแม่จริงๆเลย อืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณราชาเลย รสชาติอาหารได้ถูกปากหรือเปล่าคะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
เค็ม
เป็นยังไงคะ
ข้าวต้ม
ฉันแบบเพิ่ง
รับ
ข้าวนี่
ลองทำสูตรนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ข้าวกำลังดีเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่แข็งเกินไปแล้วก็หมูก็ เนื้อนุ่มใช้ได้เลยครับแต่ผมว่า
ค่ะ
มันจืดไปหน่อยนะครับคุณ
จืดไปเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับพอดีว่าผมเนี่ยเป็นคนทานอาหารรสจัด
นี่ฉันใส่พริกมาเยอะมากยังจืดอยู่เลยเหรอคะ
มีพอจะมีน้ำปลาไหมครับ
ใช่ครับคุณใส่พริกเยอะมากเลยครับ
นี่เลยค่ะ
อ๋อ
ฉันเตรียมน้ำปลามาแล
ดีเลยค้รับดีเลยมา
ว ค่ะ
ถ้างั้นผมปรุงเองเลยแล้วกัน
ปรุงเลยค่ะโอ้ตายแล้วจืดไปเหรอคะเนี่ยขอโทษทีนะคะ
ได้ครับ เพราะว่า คือปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบทานอาหารรสจัด
อ๋อได้เลยค่ะ
แล้วก็
ไอ้ชันดูด้วยอย่ามัวคุย
เออเอา
เป็นไงคะ
พอดีว่าวันนี้ก็ดีครับดี
อืมกลิ่นน้ำปลาคือแบบว่า
ใช่ครับ
โชยเลยค่ะ
ครับอะไร
อ๋อคำนี้เลยเหรอคะเนี่ย
คำนี้เลย
อันนั้นข้าวต้มหรือแกงพะแนงครับน่ะ
เออ
สงสัยอะไรไม่ได้กินเนี่ย
หันร้อนจนกกหูเลยเนี่ย
คนกินเขายังไม่เดือดร้อนอะไรเลยเนี่ย
เหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะเพื่อนคุณ
ไม่มีอะไร
โอ้โห
อ่า
เป็นห่วงครับอยาก
ค่ะ
ไม่อยากให้กินอาหารข้างนอก
งั้นฉันป้อนเลยนะคะ
ป้อนเลยครับ
ทานเลยค่ะทานเยอะๆเลยนะคะ
เนี่ย
จะได้หายไวๆนะคะ
เห็นไหมไม่ต้องดมแล้ว
นี่แค่ดมนะเนี่ยขึ้นตาเลย
ทำไม เออกินไปเถอะ อืม
ต้องรีบกลืนเลยอ่ะ เดี๋ยวลิ้นมันรับนานไป
ไหนฮะ
เป็นไงคะ เดี๋ยวเพื่อนคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าได้
รสชาติเยี่ยมมาก
รสชาติดีมากเลยครับ
อ๋อ
นี่ขนาดเพื่อนผมไม่ได้กินนะเนี่ย
โอ้โห
รู้ได้ไงว่ามันอร่อย
จริงเหรอคะเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
เพื่อนคุณป่วยหรือเปล่า
ฝีมือคุณ เปล่าเปิด
จะให้ฉันไปแจ้งพยาบาลแจ้งหมอให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่รบกวนดีกว่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เนี่ย
แล้วมึงเป็นส้นตีนแล้วจะต้องมาถ่ายกูตอนนี้เนี่ย ร้อนเนี่ยกูร้อน
เออ เพื่อนคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ฉันไปเรียกหมอไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เนี่ยแถไอ้คุณครับแผนกฟอกไตอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมจะไปฟอกไตซะหน่อย
มามามา เดี๋ยวผมขออีกสักคำหนึ่งก็แล้วกันนะ
ไม่ เกรงใจเขาหน้า เองมันก็รู้จริงๆเลย
ครับอะไรฮะ
โอ้โห
นานๆเล่นทีค่ะเต็มที่นะคะ
ใช่ใช่
โอ
หยุดไปตั้ง3 วัน
้ นี่ยังไม่หายเผ็ดเลยอะ
ครับ
น้ำลายเนี่ยจับ ยืดเป็นจับขนมจีนแล้วเนี่ยน้ำลายกูอะ
มาเลยนะคะ
อะไรครับ
นี่ค่ะ
อืม
โอ้อนาถวาสนา
อืม
ใครขอค่ะเพลงนี้
เกิด ร้องให้ชีวิตครับ
ทานเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ
พากูไปแผนกฟอกไตด้วย
เพื่อนคุณน่าจะมีปัญหานะคะ
ก็พูดเกินไป
โอ้โหร้อนเผ็ดร้อนเผ็ดเค็ม
เนี่ย
ประตูอยู่ไหนแล้วทะลุแม่งเลยกูว่า อ้าวแฟนคลับหนีแล้ว ออกกินน้ำมั่ง
ไม่มีอะไรหรอกครับโอ้โหอร่อยมากเลย คุณผู้หญิงจะลองสักคำหนึ่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันทานมาเรียบร้อยแล้วค่ะชิมมาจนอิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้จะชวนทานด้วยกัน
เออ
ถ่ายรูปด้วยสักรูปนะ
เออ
หายไส้ไหมไปแล้วมั้งกู
ให้เรียกหมอให้ไหมคะ
ผมว่าคุณออกไปเถอะครับ
<laughs> ฉันอุตส่าห์ตั้งใจมาเยี่ยมนะคะเนี่ย
ยังเหลืออีกเยอะเลยอีกสักสองคำก็ดี
พอเดี๋ยวหมอว่าเดี๋ยวหมอว่า
อ๋อ
คุณราชัน
คุณผู้หญิงไปหาอาชีพอื่นทำนะครับ ถ้าสมมุติจะเปิด YouTube เนี่ยไปแต่งหน้าเถอะครับไม่ต้องทำอาหารหรอก
ฉันจะตั้งใจมาเยี่ยมคุณเลย